เดี๋ยวดูเป็นสถานการณ์ปัจจุบันไปถึงประมาณสามเดือนดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างหนูอยากถามอยากดูดวงเพราะอะไรเดี๋ยวค่อยถามนะครับ ไพ่เนี่ยมันมีหลายความหมายต้องดูว่าตัวเราเองเนี่ยในจุดที่อ่านเนี่ยมัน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 จะเป็นตรงจุดไหนแต่มันจะมีในนี้แหละ ฟังนะในสถานการณ์ปัจจุบันไปถึงประมาณสามเดือนเนี่ย ไพ่หนูเนี่ย ถ้ามีแฟนอยู่หนึ่งระวังการมีปัญหากับคนรักเช่น ห่างกันเงียบจากกันหงุดเอ่อเงียบจากกันไม่คุยกัน หรือมีปัญหากันเรื่องเงิน เช่นจากก่อนที่เคยเคยให้เยอะแล้วก็กลายเป็นให้น้อยอย่างเงี้ยก็ได้แบบแรกก่อนนะแบบที่สอง เราจะไปอยู่กับเขาไหมตอนนี้หนูอยู่กับทูภูเก็ตหนูมีแผนจะไปอยู่กับเขาไหมถ้าหนูบอกว่าอาจารย์หนูกำลังวางแผนว่าจะไปอยู่กับเขาเนี่ยได้ไหมไพ่ลักษณะแบบนี้อ่านได้เหมือนกันแต่แบบแรกจะน่าจะจะน่าห่วงกว่าแบบที่สอง แบบแรกที่บอกว่าระวังกันแบบอาจจะห่างกันไม่คุยกันน้อยใจกันกึ่มกึ่มจะเลิกกันเงี้ยมันจะเป็นแบบแรกมากกว่าแต่แบบที่สองสามารถเกิดขึ้นได้ไหมไพ่ไพ่ลักษณะแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันทำไมต้องอ่านที่สองแบบทำไมไม่ฟันธงทางใดทางหนึ่งมันก็มีบางใบที่เป็นกึ่งที่จะกบความหมายอีกความหมายหนึ่งอยู่อ่านแบบแรกก็มีความหมายหนึ่งมากบแบบที่สองอ่านแบบที่สองก็มีความหมายแรกมากบแบบที่ที่สองอยู่ซึ่งมันจะเกิดแบบนั้นอยู่ต้องดูว่าตอนนี้เราเนี่ยกับแฟนเนี่ยมันเป็นยังไงหลักๆเลยคือเรื่องแฟน กับเรื่องเงิน ทีนี้ถ้าเกิดสมมติเกิดหนูพูดมาปั๊บอาจารย์จะรู้เลยว่าไพ่อย่างเงี้ยมันจะออกไปยังไง มันจะเป็นยังไงไปยังไงถ้ามันเป็นดีเราก็พูดไปเลยว่ามันจะดีแต่ถ้ามันไม่ดีเราจะได้บอกว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ พูดมาก่อนครับเชิญมาเลยครับทำไมจะดูดวงเพราะเรื่องคนรักหรือว่าเรื่องอะไรพูดมาก่อนเดี๋ยวอาจารย์จะพูดเรื่องนี้ให้อาจารย์พูดเรื่องนี้เป็นตัวหลักก่อน
ค่ะ โชคเอ่อ ตอนที่จะดูนะคะจะดูเรื่องโชคลาภ
อ๋อแต่ไม่ได้ดูเรื่องแฟนอ่าว่าต่อเลยครับ
ไม่ได้ดูเรื่องแฟนเพราะว่าเอ่อก็เหมือนกับที่พี่เอกว่าอันแรกมันจะตรงเพราะว่าวันช่วงนี้ก็ เอ่อเขาไม่ได้ให้เยอะเหมือนเมื่อก่อนแต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ให้ไม่ใช่ว่า เขาเรียกอะไรอะก็ใช่อะค่ะก็ก็เหมือนอันแรกแหละ
คือคือเอาง่ายๆเลยมันมันเหมือนคล้ายๆกับว่ามัน drop ลงอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะเพราะว่าหนูเล่น
เป็นเป็นเป็น เป็นไปได้ไหมพอเราพอเราเงินก็ drop ลงเราก็เลยอยากมีโชคอย่างเงี้ยหรือเปล่าหรือว่าไงเออ
ไม่ค่ะหนูเล่นพี่เอกหนูเล่นตั้งนานแล้วหนูเลิกไม่ได้
อ่า
ตอนนี้คือแบบเครียด มากค่ะ
คือจริงๆสองใบเนี้ยมันแปลว่าการมีปัญหาเรื่องการเงินทำไมอาจารย์อาจารย์ถึงบอกว่าหนูมีหนูหนูระวังการมีปัญหากับแฟนอาจจะเป็นเรื่องเงินแต่มันไม่ได้เกี่ยวกับแฟนแต่มันเป็นเงินในกระเป๋าเราเองเราติดการพนันเนาะเอาว่ากันนะการพนันไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็แล้วแต่อาจารย์พูดลอยก่อน ทีเนี้ย ถ้าหนูบอกว่าหนูเป็นแบบเนี้ยพี่เอกมันจะมีทางออกไหมมีครับ ทำยังไงก็เลิกครับ มันก็ง่ายๆเลยครับหนูหนูบอกว่าพี่เอกแต่หนูอยากมีโชคอ่ะเอา ถ้าเกิดมันทำได้ง่ายขนาดนั้นมันก็ดีสิไม่งั้นมึงจะจนลงกว่าเดิมได้ยังไงจริงไหม ใช่ใช่ไหมพูดถูกไหมเออนะฮะเนี่ยไพ่บอกว่าก็ทำเป็นไพ่พระเป็นไพ่พระก็คือมีเท่าไหร่อยู่เท่าไหร่กินอะไรกินไปดูแลตัวเองไปมีครอบครัวก็ดูแลลูกเราแล้ว มีค่าเช่าอะไรก็จ่ายไปไพ่มันบอกว่าแล้วก็ดี The Sun แล้วมันก็จะดีขึ้นตามวันเวลาแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเกิดว่ามันไม่ใช่แค่นั้นนะพี่เอกมันมีหนี้ด้วยสิมันมีหนี้ตอนนี้มีหนี้ด้วยตายทีเนี้ยหรือถ้าถ้าไม่มีหนี้ตอนนี้ในอนาคตจะเป็นโอกาสจะเป็นหนี้ได้ไหมเป็นได้ เข้าใจไหมนะฮะทีนี้ที่อาจารย์บอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าเกิดว่ามีปัญหา
เข้าใจ
กับแฟนเรื่องเงินแต่จริงๆไม่ได้เป็นปัญหากับแฟนเรื่องเงินหนูมีปัญหาส่วนตัวเองหนูห้ามใจไม่ได้ แต่แฟนเนี่ยเขาจะทิ้งเราไหมที่อาจารย์บอกว่าเหมือนกับว่าถ้าจะเลิกกันก็เหมือนจะไม่ใช่อย่างเงี้ย เอ่อมัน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 มีไพ่ว่าเขายังจะดูแลเราอุปถัมภ์เราไปเรื่อยๆแล้วก็ตัวเราเองเนี่ย ตั้งแต่เดือนหน้าไปไม่ใช่เดือนนี้นะตั้งแต่เดือนหน้าเดือนตุลาคมไปเนี่ยไม่เกินเดือนธันวาเราจะมีข่าวดีสองอย่างหนึ่งอาจจะมีข่าวดีจากแฟนให้เงินก้อนมาหรือเจ้าที่จะให้โชคเช่นเธออาจจะต้องเสี่ยงโชคจากเบอร์บ้านเบอร์ที่พักเสี่ยงโชคหรือจุดธูปขอเจ้าที่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจารย์บอกแล้วว่ามันมีไพ่เดทเดทที่แปลว่าจบเลิกลาสิ้นสุดสูญเสีย เราก็ต้องพอหนูบอกว่าพี่เอกหนูติดติดติดการพนันอ่ะสมมติติดการพนันเนาะติดการเล่นอะไรเงี้ย เราก็ต้องหยุด ถ้ามันจะมีโชคเข้ามามันก็จะได้แปลงเป็นเรื่องอื่นไปในเดือนตุลาจนถึงเดือนธันวาแต่ถ้าเกิดเราบอกว่ามันอดไม่ได้อยากจะซื้อหวยก็ซื้อซื้อเบอร์บ้านอะไรอย่างเงี้ย โอเคไหมซื้อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยหนูอาจจะบอกว่าอาจารย์ซื้อแล้วก็ไม่ถูกก็ให้กูไม่ได้เป็นคนหมุนล้อ ล้ออะไรนะกงล้ออะไรล้อที่มันหมุนน่ะถ้าหมุนได้กูหมุนให้กูตัวเองรวยเนี่ยจริงใช่ไหมเออ
ค่ะ
ตอนนี้ไพ่หนูเป็นแบบนี้ หนูก็ต้องฟังเป็นแบบนี้ว่าเออมันเป็นแบบนี้นะเราก็ต้องมีสติ เข้าใจยังโอเค
ค่ะ
นะฮะ บางทีเราอยากรวยเราอยากบดหนี้เราอยากมีเงินมันเป็นเรื่องไม่ไม่ผิดหรอกที่เราอยากมีแต่วิธีการอยากมีของเราน่ะมันผิด พี่เอกพูดถูกไหม อ่ะเอาเอา
ถูกค่ะ
จริงไหมเราเนี่ยอยากรวยอาจารย์อยากรวยไหม
จริง
ไม่ต้องบอกหรอกว่าอาจารย์อยากรวยไหม
ไม่ได้อยากรวยพี่เอกมันติดเล่นมากกว่าได้ก็ไม่เอาอะ เล่นมากกว่าเล่นแบบเพลินๆเล่นไปเล่นมาเอาเสีย
เออ ใช่แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นที่เราเล่นเพราะอะไรเราหนึ่งเราติดสองเราก็อยากได้เงินนั่นแหละโอเคไหมแต่มันไม่มีแต่การเล่นเนี่ย
ค่ะ
ไม่ว่าหนูจะเล่นหวยเล่นเล่นออนไลน์ไอ้สล็อตอะไรเนี่ยที่เขาว่ากันนะหรือไม่ก็บาคาร่าอะไรเงี้ยมันเปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงมึงจะไปพักได้ไงล่ะถ้ามึงไม่ออกมาวิธีการง่ายๆก็คือมันไม่พักกูพักและกูไม่ไหว
ตอนนี้พักแล้วค่ะพัก สักพักหนึ่งแต่ก็ยังหลอยๆอยู่แต่ก็ไม่เหมือนแต่ก่อนห้าปีที่แล้วนี่โหดมาก
อ่า อ่ะคนรักยังดีกับเราอยู่นะครับแต่สังเกตดูนะครับอย่าให้แฟนแฟนรู้ไหมว่าเราติดการพนันหรืออะไรเงี้ย
รู้ค่ะใช้หนี้ให้หลายรอบแล้วด้วย
ฟังดีๆนะครับ
นี่แหละเป็นสาเหตุที่เขาลดตังค์ลง
ระวังนะครับลดหลักตังลงยังไม่พอถ้าหนูยังเป็นปัญหาเยอะอยู่ก็เลิกนะครับเขาเลิกนะ โอเคไหมเขาเลิกนะครับหนูไม่ได้สวยที่หนึ่งยืนหนึ่งในประเทศไทยนะครับหน้าหนูเนี่ยก็ไม่ได้ว่าหน้ายืนหนึ่งนะครับบอกไว้ก่อนโอเคนะมิสแกรนด์เนี่ยมึงไม่ได้เข้ารอบเลยแหละมิสยูนิเวิร์สมูน
ค่ะ
มึงอยู่ต่างประเทศนู่นโอเคไหมนู่นข้ามไปเขมรนู่นหน้ามึงอ่ะโอเค <laughs> ต้องเลิก เลิกได้เลิก
โอเคค่ะ
หนูอาจจะบอกว่าพี่เอกเลิกแล้วหนูจะเอาเงินที่ไหนคืนกูบอกให้มึงไปเล่นไหม
หนูพยายามเลิกมานี่หลายปีแล้วอ่ะพี่เอกเลิกพยายามแบบ ไม่อยากจะพูด
ฟังฟังฟัง
เลิกไม่ได้สักที
ฟังฟังนะถ้าเราจะเล่นเราคิดในใจ ภาษาชาวบ้านปลอบใจตัวเองว่าอีดอกกูไปซื้อเสื้อดีกว่าอีดอกกูไปซื้อตู้เย็นดีกว่า ตู้เย็นมันก็เก่าแล้วนี่เอ้ยมันใหม่อยู่นี่มึงอยากซื้อมึงก็ซื้อมาเหอะลากเข้าบ้านมึงอย่าไปเล่น โอ๊ยกูกูอยากจะเล่นอีดอกกูไปกินหมูกระทะดีกว่า กูไปกินอาหารทะเลดีกว่าทำแบบนี้ แล้วก็นึกใจ เวลาเราคิดสมองเราคิดถึงมันเราก็ไม่ มึงไม่จำเหรอแล้วก็ คิดเรื่องอื่นไปพยายามอย่าพอคิดถึงมันปั๊บออกจากมันไปอย่างเงี้ยเข้าใจไหมมันเป็นโรคชนิดหนึ่งนะครับโรคการติดการพนันการติด
ค่ะ หนูเองก็ไปหาหมออะพี่ พบจิตแพทย์อะ พบจิตแพทย์
การ การพนันเป็นโรคชนิดหนึ่งครับโอเคไหม นะรู้ด้วยนะว่าตัวเองเป็นโรคตอนนี้วิธีการเป็นโรคต่อให้ไปหาหมอหรือไปหาเทวดาเป็นอะไรก็ช่วยไม่ได้หรอกครับตัวเราเองนี่แหละต้องบังคับตัวเองให้ได้ เพียงแต่ว่าไพ่ของพี่เอกอะบอกกับหนูว่าถ้ามึงไม่เลิกตอนนี้อยู่สบายไม่ต้องทำมาโทษทีภาษาชาวบ้านไม่ต้องทำมาหาแดกอะไรมีคนส่งเงินให้วันข้างหน้ามึงจะได้ออกไปทำมาหาแดกแล้วมึงจะรู้ว่าชีวิตจริงมันจะเป็นยังไงโอเคไหม
จะตั้งใจจริงๆนั่นแหละ ก็เคยผ่านลำบากมาแล้วนะแต่ก็ยัง
เออ
<laughs>
ไม่ฟังฟังฟังอาจารย์ดีๆเราเคยลำบากเราต้องรู้ว่าเราจะไม่กลับไปจุดนั้น เวลาไปบอกใครว่าเราลำบากวันใดวันหนึ่งมันเกิดขึ้นแล้วเราไปบอกคนอื่นว่าเราลำบากเพราะติดการพนันอายเขาไหม มีใครมีใครให้กำลังใจเราไหมมีแต่ก็บอกว่าเออ
อาย อืม
โง่เนาะ
<laughs>
เสียหัวเราะหัวเราะทำไม เอาเขาพูดเรื่องจริงอันนี้อาจารย์พูดเรื่องจริงๆนะเนี่ย
ค่ะหนูก็ซีเรียสอยู่
เขาพูดแน่นอนเลย อย่าว่าแต่เธอว่าว่าคนอื่นจะว่าโง่เลยมึงไปบอกพ่อบอกแม่มึงบอกญาติพี่น้องมึงเขาก็ว่ามึงโง่
เขาก็โง่นั่นแหละถึงบอกว่าอย่าให้ยืมตังค์นะใครก็ได้นะตอนนี้ติดพนันนะติดการพนันเอามาเล่นหมดเขาก็เลยไม่ให้ยืมนั่นแหละความโชคดี ความโชคดีที่ไม่อายที่จะพูดนั่นแหละพูดตรงๆแต่ว่า
นี่
ตอนนี้ก็คือ นั่นแหละแฟนให้เท่าไหร่ก็เอามาเล่น ไม่ได้ลำบากนะพี่พี่พูดตรงๆแต่ว่านั่นแหละเหมือนพี่ว่านั่นแหละถ้าไม่หยุดเขาคงจะเลิกจริงๆนั่นแหละครั้งนี้
เออแล้วที
ก็คงจะหยุดนั่นแหละค่ะ
แล้วเธอก็เตรียมตัวเลยจ้ะเออนะฮะหน้าอย่างเธอเหมาะกับไถนาหรือตัดอ้อยอยู่แล้วโอเคไหม
หนูจะลำบาก โอเคค่ะ
แต่จริงนะเธอเธอได้เธอเป็นเธอต้องไป ไปไปรีวิวไอ้ป่าอ้อยสวนมันอย่างเงี้ยเธอเข้าใจปะ เออไม่ใช่ว่าหน้าหน้าอย่างเธอจะต้องมีผัวฝรั่งไม่ใช่นะเธอต้องไปรีวิวป่าอ้อยได้ค่าคอมมิชชั่นสูงๆอย่างเงี้ยนะรีวิวสวนมันรีวิวเลี้ยงปลาอย่างเงี้ยเนาะเธอเนาะดำลงไปเลี้ยงเอออย่างเงี้ยเลยนะเธออยากไหมแบบนั้นน่ะ
โอ้ตายละ ค่ะ ไม่
เออ
ก็หาอยากหางานทำอยู่นี่ก็ เนี่ยจะดูดวง อยากอยากทำงานแล้วพี่
ระหว่างทำงานมึงกับมึงนอนกับระหว่างการเล่นการพนันแล้วจะแล้วจะต้องไปทำงานไปทำงานดีกว่าแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเกิดมีแฟนเลี้ยงนะมึงนอนตีดากเล่นอยู่ที่บ้านน่ะ
มันเบื่อไหมพี่กินช้อปปิ้งเลี้ยงดูหมาส่งลูกไปโรงเรียนมันเบื่อแล้วมันทำให้แบบว่า ไม่ได้ว่านั้นนะพี่เอกแต่ว่าเฮ้ยมันเหลือ สักหน่อยพี่เอกเข้าใจหนูไหม
ไม่ เธออยู่ไม่สุขเธอสุขไม่เป็น
ค่ะ ค่ะถูกต้องหนูสุขไม่เป็นหนูสุขไม่เป็นจริง
โอเคไหม เออ อาจารย์ถามหน่อย อยู่ภูเก็ตไหมตอนเนี้ย
ๆภูเก็ตค่ะ
มึงอยู่แต่บ้านเหรอมึงไม่ออกไปข้างนอกบ้างเหรอส่งลูกเสร็จมึงก็ขับรถไปสิขับรถวนน่ะทั้งวันมึงจะเสียเงินค่าน้ำมันเท่าไหร่มอเตอร์ไซค์มึงขับวนไปเลยไปดูหาวิธีการในโอกาสที่มึงจะเจอนั่นเจอนี่
อยู่แต่บ้าน ดูหมา ดูหมาไปออกกำลังกายเสร็จพี่เอกเข้าใจใช่ไหมว่ามันมันเป็นโรคอ่ะมันอยู่ในบัญชีไม่ได้ไปทำกิจกรรมข้างนอกไปทำหมดแล้วไปเดิน ไปออกกำลังกายพาหมาไปวิ่งพาหมาไปทำกิจกรรม รอลูกกลับบ้านยังไงอะมันอยู่ในบัญชีอะ เออมันมันยากพี่เอกหนูก็พยายามอยู่นี่ทุนบอกว่าถ้าฉันทำงานนะมันก็ได้น้อยก็จริงนั่นแหละสองสามร้อยห้าร้อยต่อวันก็ อย่างน้อยมันก็ไม่ได้คิดไงมันก็แบบ หาอะไรทำอะ
ฟังนะ
แต่ผัวไม่ให้ทำ
ฟัง มึงดูกูกูห้าสิบกว่าแล้ว กูทำงานงอกงอกขณะที่มึงอายุน้อยกว่ากูมึงไม่ต้องทำงานมีคนเลี้ยงฟังงั้นมึงมาเป็นกูเดี๋ยวกูไปเป็นมึงเอง
ค่ะหนูจะเลิกแล้วจริงๆนั่นแหละหนูเลิกแล้วหนูพยายนี่มันน้อยแล้วนะน้อยแล้วนะช่วงนี้นะแต่ก็ยังคิดอยู่แต่น้อยลงแล้ว
ฟังนะ อ๋อนี่มึง อ๋อนี่มึงมึงมึงมันน้อยลงนี่มึงภูมิใจใช่ไหม
ก็ภูมิใจกว่าแต่ก่อนนะพี่เบลมันเฮ้ยพี่เอ๋
ไม่ฟังถ้าไม่เลิกเลยแฟนเลิกกับเราถ้าเลิกกับเราเธอจะรู้สึกว่าลำบากจริงทีนี้เธอนะมึงจะต้องไปทั้งทำงานเดี๋ยวก็ต้องไปรับลูกเดี๋ยวต้องเอาหมาไปขี้ไปเยี่ยวพาไปวิ่งหนักกว่าเดิมทีเนี้ยเจ้านายก็จะบอกว่าอ๋ออีสัตว์มึงอยากจะเลี้ยงหมามากใช่ไหมมึงยุ่งยากเกี่ยวกับลูกมึงไหมมึงกลับบ้านไปเฝ้าลูกเฝ้าหมามึงเลยเดี๋ยวมึงก็รู้
อ่าหนูก็ไปหนูจะเลิกจริงๆแล้ว จริงแล้วครั้งนี้เป็นครั้ง ไม่เอาไปยุ่งแล้ว
โอเคไหมสัญญาแล้วนะ
โอเคค่ะจะสัญญาจริงๆเราจะไม่แตะต้องเลย
เออ
หนูอยากเลิกจริงๆหนูอยากเลิกจริงๆหนูพยายามมาหลายปีแล้วหนูขอแฟนหนูเนี่ย เชื่อฉันเถอะแฟนก็ให้โอกาสเป็นเป็นสิบรอบ สิบรอบยี่สิบรอบอะพี่เอก
ฟังนะ หน้าอย่างเธอถ้ามีผัวไทยป่านนี้มันเตะเธอออกจากบ้านแล้วล่ะ
โอ้ย จริงค่ะหนูรู้อยู่
เราสบายแล้วอย่าทำให้ตัวเองลำบากโอเคไหมพี่เอกจะสรุปแล้วนะ
หนูรู้อยู่พี่เอก ค่ะ ค่ะ
เลิกเพราะว่าไพ่บอกว่าทำยังไงคะพี่เอกที่หนูจะเลิกจากตรงนี้ได้พี่เอกไม่สามารถสวดมนต์หรือหนูไม่สามารถสวดมนต์แล้วทำอะไรได้วิธีง่ายที่สุดเลิก เวลาคิดถึงมัน
เลิกแล้วมันจะดีใช่ปะ
คิดถึงดีสิได้ไพ่ The Sun โอ้เสียงเสียงดังไปนิดนึงดีสิไพ่ The Sun รออยู่ชีวิตเราก็จะมีสว่างขึ้นเวลาเรามองไปไหนก็เป็นสีเขียวสีฟ้าสีแดงสดใสอีดอกตอนนี้เสียเงินเสียทองมองไปไหนกูตาหูตาลายไปหมดเลยโอเคไหม
อ่า
ขี่รถไปก็เอ้ากูจะล้มเมื่อไหร่กูไม่ได้ดูฟ้าดูฝนเลยอย่างเงี้ยเข้าใจเปล่า
ค่ะ
ไพ่มันบอกว่าไม่ต้องคิดว่าเรา โชคร้ายเราไม่มีโชค มึงมีโชคมึงมีผัวเลี้ยงมึงไม่ได้ลำบากเข้าใจไหมลูก
ค่ะ
ถ้าเธอบอกว่าเมื่อไหร่ฉันจะมีโชคก็นี่แหละมึงมีโชคแล้วที่ผัวมึงอ่ะขนาดมึงผิดกี่ครั้งเขาก็ให้อภัย ขอให้หนูโชคดีสวัสดีครับ